สวัสดีคุณผู้ชมครับกอล์ฟครับ City Bike นะครับอ่ะวันนี้พามาชมของเล่นใหม่นะครับ จริงๆเนี่ยแอบเปิดเผยโฉมไปแล้วนะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนนี้นะครับนะก็คือของเล่นชิ้นนี้เนี่ยนะครับนะเป็นแบรนด์นะครับจากค่าย G-Pro One นั่นเองนะครับนะก็มีเผยโฉมนะครับก็มีทั้งคลิปนะครับทั้งรูปวิดีโอนะครับนะจริงๆเนี่ยนะครับเป็นความประสงค์ของผมเองนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่บอกราคานะครับ เพราะว่าผมอยากจะอัดคลิปนะให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่า เหตุผลเนี่ยนะครับในด้านของราคาหรือว่าชิ้นงานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยว้าวไปพร้อมๆกันนะครับ นั่นก็คือชุดจานนะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่มาครับ ชุดจาน G-Pro One ตัวใหม่นั่นเองนะครับ นี่เลยฮะ ชุดจาน G-Pro One ตัวใหม่นะครับผม อ่านะครับนี่ แล้วจะบอกก่อนนะครับว่าสีที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมดูนี้นะครับสองสีนะครับเป็นสีเงินกับสีดำแล้วก็ยังมีอีกสองสีนะครับหรือจะอาจจะมากกว่านี้ตามมานะครับนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเป็นสีอะไรนะผมขออนุญาตเปิดตัวสี standard ก่อนนะครับเป็นสีดำกับสีเงินนะครับผมนี่เลยครับนะมาทั้งชุดนะครับเรียบร้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขาจานนะครับใบจานนะครับน็อตใบจานมาเรียบร้อยนะครับขาฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ detail นะ ผมหยิบขาชุดนี้มาให้ดูนะครับแล้วก็มาพร้อมกระโหลกด้วยนะครับนะอ่าถือมือเดียวเนี่ยนะขอหยิบนะครับแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับนะแบบชุดจานทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมนะครับชิ้นงานกันใกล้ๆก่อนเรามาในส่วนของสีดำก่อนนะครับนะฮะนี่เลยครับนะเขาก็จะมีนะครับเป็นโลโก้เนี่ยนะครับอยู่ที่ขาจานตรงนี้นะครับนะชิ้นงานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นชิ้นงานแบบเอ่อเป็นกึ่งนะครับนะกึ่ง ซี เอ็น ซี กึ่งหล่อนะครับเขาจะหล่อชิ้นงานมานะครับแล้วเก็บงานด้วย ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็ลบคมนะครับสังเกตตรงนี้นะครับนี่เป็นชิ้นงาน ซี เอ็น ซี แล้วตรงนี้จะบอกว่าไม่ใช่ชิ้นเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นงานประกบกันนะครับแล้วล็อกที่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะ อ่านะครับล็อกที่ด้านหลังตัวนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวยึดเนี่ยนะครับนะเป็นเป็นทั้งหมดห้าหมุดห้าขานะครับห้าแฉกนะครับ บี ซี ดี หนึ่งร้อยสามสิบนะครับใบจานเป็น ซี เอ็น ซี อย่างดีเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบใบ ร่องฟันนะครับเล็กสลับใหญ่นะครับจะทำให้เกาะโซ่อย่างดีเลยนะครับแล้วก็เกาะใช้ได้ถึงสิบเอ็ด speed เลยนะครับตัวนี้นะนี่แบบนี้เลยครับมีน็อตขาจานมาให้เรียบร้อยนะครับแกนยี่สิบสี่นะครับตัวนี้นะ อ่าแล้วดูด้านในเป็นแบบนี้ครับขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับอ่าเดี๋ยวซ้ายครับเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายนะครับนี่เลยนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีน็อตตรงนี้นะครับโอ้ให้น็อตมาอย่างดีเลยนะครับตรงนี้นะให้น็อตมาอย่างดีเลยนะครับ งานสวยมากครับ งานตัวจริงหล่อมากๆนะครับ อันนี้ในส่วนของสีดำครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีเงินนะครับ ใครที่ต้องการนะฮะแต่งรถเป็นสไตล์ modern คลาสสิก modern วินเทจสาย clean นะครับ มาใช้ตัวสีเงินได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ detail รายละเอียดครับ นี่ขาจานฝั่งขวาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ งานหล่อผสม ซี เอ็น ซี นะครับ ตรงนี้ครับ spider นะครับนะ spider ของเขาเป็น ห้า แฉก บี ซี ดี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มีน็อตใบจานอ่าที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับน็อตใบจานนะครับ ให้มาเป็นงานอลูมิเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับน็อตใบจานให้มาเป็นงานอลูมิเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้นะครับเป็นน็อตแต่งนะครับนะ ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพมาให้ดูนะครับ ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ จะเป็นโลโก้ G-Pro One ด้วยนะครับ ใบจาน ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อยนะครับ ฉลุเบาอย่างดีนะครับ อย่างดีอย่างเบากระโหลกกลวงนะครับ นี่โชว์ความกลวงนะครับ ความกลวงก็คือนิ้วเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ มันกลวงนะครับนะ มีน็อตเบ่งมาให้เรียบร้อยครับ ขาจาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวกระโหลกนะครับ ให้มาเรียบร้อยเลยนะ นี่เป็นกระโหลกกลวงแบริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาในครบชุดเลยนะครับ มีแหวนแถมให้เผื่อลูกค้าต้องการไป adjust นะครับ หรือว่าสำหรับสายช่างนะครับ ที่ต้องการ adjust นะครับ นี่แบบนี้นะครับอ่ะผมให้เดากันนะครับนะ ว่างานมาขนาดนี้เนี่ยหล่อนะครับ งานงานหล่อมากๆเลยนะครับ แล้วงานเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี เรียบร้อยเลยนะ เครื่องกัด ซี เอ็น ซี นะครับ งานมาแบบนี้ผมให้เดากันเล่นๆว่างานสวยขนาดนี้เนี่ยนะครับ ราคาเท่าไหร่อ่าลองทายมาดูในใจนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าจาน G-Pro One ตัวนี้เนี่ยนะครับ น่าจะต้องมาสู้นะครับกับงาน Light Pro นะครับ ที่อยู่ใน rate สามพันห้าร้อย นะครับ หรือ สามพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับนะ ผมตั้งราคาไว้ในใจประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์การขายของนะครับ จากชิ้นงานต่างๆเนี่ยนะครับนะ ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ใน rate ประมาณนี้ครับ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับ เพราะว่าชิ้นงานเนี่ยสวยเหลือเกินนะครับ เพราะงานเขาเนี่ยไปชนกับงาน Light Pro ตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่ปรากฏว่าทีมงานผมแจ้งมาบอกว่า ราคาขายคือ ราคา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สองพันแปดร้อย บาท โอ้โห ผมนี่แบบช็อกมากๆเลย เฮ้ย งานสวยขนาดนี้ น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับ แล้วได้ของครบแบบนี้เนี่ย ขายแค่ สองพันแปดร้อย เองเหรอนะครับ เท่ากับว่านะครับ จาน G-Pro One ตัวนี้เนี่ยนะครับ ขายแพงกว่าชุดจาน Light Pro รุ่นเริ่มต้นแค่ สามร้อย บาทนะครับนะ จาน Light Pro รุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเอง แต่ผมจะบอกว่า ราคาที่ต่างกัน สามร้อย บาทเนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้านับน็อตใบจานเนี่ยนะครับนะ ถ้านับน็อตใบจาน ถ้าเอาจาน Light Pro นะครับ ไป up น็อตใบจานก็คือ สองพันแปดร้อย เท่ากัน เท่ากับว่าถ้าคุณซื้อชุดจานใบนี้ได้น็อตแต่งมาเลยนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เปิดตัวกันนะครับ ด้วยคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับนะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทกับงานหล่อๆแบบนี้นะครับ โอเค ฟังมาขั้นถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับทั้งทราบราคานะครับทั้งได้ดูชิ้นงานไปแล้วเนี่ยนะครับอ่ะหลายๆคนเนี่ยนะครับอยากรู้แน่เลยนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับมีสีอะไรบ้างนะครับในส่วนของสีเนี่ยนะครับเปิดตัวนะครับเป็นสีเงินกับสีดำก่อนนะครับอีกสองสีหรือสีที่จะตามมานะครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอให้อีกทีหนึ่งนะครับกำลังรอการเดินทางมาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดนะครับมีให้เลือกอยู่กันด้วยกันสามขนาดนะครับห้าสิบสี่ฟันนะครับขนาดกำลังดีนะครับขนาดมหาชนนะครับห้าสิบหกฟันเผื่อซิ่งเผื่อกระชากนะครับแล้วก็ห้าสิบแปดฟันนะครับสำหรับสายซิ่งสายออกกำลังกายนะครับสายประลองความเร็วนะครับก็เลือกไปที่ห้าสิบแปดฟันได้เลยนะครับนะก็มาให้เลือกแล้วนะครับทั้งหมดสามขนาดด้วยกันนะครับอ่ะใครแต่งรถสไตล์ไหนเฉดสีไหนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสาย clean modern classic modern vintage เลือกเป็นสีเงินได้เลยครับคุณเป็นสายหล่อสายซิ่งสาย dark นะครับสายเข้มคุณเลือกเป็นสีดำได้เลยนะครับแล้วก็ แอบบอกกันให้ก็ได้นะครับมีสายหวานด้วยนะอ่าเดี๋ยวรอนะครับว่าสายหวานจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากด้วยนะครับของเล่นใหม่รุ่นใหม่นะครับจาน G-Pro One นะครับนะราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับสั่งซื้อได้แล้วที่ร้าน City Bike หรือจะมาติดตั้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ